สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง
อินเดอร์นะคะ
Inder อีกแล้วนะคะ
วันนี้มาพร้อมกับคลิปของน้องเบคนะคะ
ใช่ค่ะ
จากช่อง
Vogue Thailand นะคะ
Vogue Thailand นะคะ
เป็นช่วงของ What's in my bag
What's in my bag ค่ะ
ค่ะ เราจะไป react กันค่ะ
ไปชม ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเบคกี้นะคะ และนี่คือ What's in my bag ค่ะ
What's in my bag
อันนี้โชว์ก่อนเลย น่ารักไหม ก็ต้องมีอะไรห้อยตลอดเวลา เป็นเป็นของที่
คุณมีไหมคะ
Care Bear
ใช่
Butter Bear
ชิ้นแรกชิ้นแรกพลาสเตอร์
เราเออใช่ เอา
เพราะว่าเป็นคนที่ซุ่มซ่ามพอสมควรแล้วก็ต้องมีพลาสเตอร์ติดตัวตลอด
โอ้ย
เป็นลายฉลามซึ่งน่ารักมากเวลาแปะค่ะชิ้นที่สองนะคะแว่นกันแดด because like บางวันที่เจอแดดก็โอเคอยาก cool ๆเท่ๆอย่างเงี้ยเออ <laughs> มือถือ มือถือใช่ต้องมีไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะค
เหมือนรุ่นเดียวกับเราเลยอะ
ใช่หรือ
ะ
น่าจะไม่ใช่
ก็
คล้ายๆเฉย
น้ำหอมทุกคนชอบถามว่าเบคเบคใช้น้ำหอมอะไรเบคเบคใช้น้ำหอมนี่ค่ะ ก็จะตัวหอมมากๆ มีความสดชื่นมากๆค่ะ ก็ลองดูได้นะคะ อันนี้ก็ต้องมีติดตัวค่ะ
อะไรคะน่ะ
Cool Fever ค่ะ
ซึ่งเรามองไม่เห็นไม่รู้
<laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะร้อนมากๆที่ไทยหรือวันไหนที่เหนื่อยแล้วแบบต้องแบบการความสดชื่น
เอ้า
หรือว่าวันไหนที่ปวดหัว Cool Fever ช่วยมากๆค่ะ แล้วก็
ๆเราต้องลองมาต้องต้องซื้อบ้างแล้ววะ
มี sleeping mask ด้วยเพราะว่าลำโพงบนรถค่ะ ก็ <laughs> เราจะได้หลับหลับสบายๆลิปสติกใช่นี้ก็จะเป็นลิปที่ใช้ประจำนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลิปบาล์มที่ใส่แบบโอเคในวันที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องแต่งหน้าเยอะแบบลิปน้อยๆจะได้ปากไม่แห้งของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีเขาแบบแง่
แล้วก็
น่ารักเนาะ
เออ
สุดท้าย power bank ขาดไม่ได้เพราะว่าวันๆก็คือออกจากบ้านตั้งแต่เช้าจนแบบจนดึกก็ใช้ชีวิตตลอดเวลาค่ะ
โอแบง
ก็นี่ก็คือ What's in my bag นะคะ
น่ารักจัง
ที่นะให้ยืมได้หมด ปกติพกทุกอย่างมีทุกอย่างค่ะเอาจริงๆนะ power bank power bank ก่อนมือถืออีก เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เป็น
อือหือ
routine อะเวลาถึงบ้านเราจะชาร์จ power bank แล้วก็ตอนเช้าต้องหยิบใส่กระเป๋า ชอบทุกอย่างเลยแต่หนูจะชอบเป็นพิเศษแบบอะไรเล็กน้อยแบบแบบเนี้ยแบบตุ๊กตาน่ารักน่ารักใช่ไหมเราแขวนได้
Butter Bear
อันนี้ชอบเสียงตัวด้วย
ลาบูบู
ให้เป็นสร้อยที่มีหน้าหนูแล้วกัน
อือหือ
แล้วก็เป็นแบบที่เปิดอะแล้วเปิดแล้วแบบหนูยิ้มอย่างเงี้ยหนูว่าน่ารักดี
เลิศ
อืมใช่
ทำขายเลยลูก
ตอนนี้มีเอ่อมีเรน่าสองสามสองสี่นะคะ อยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ
อันนี้เป็นคลิป
แล้วก็มี
อ้าวคลิปนานแล้วเห
คลิป
เอ่อคินพัท
รอเนี่ย
สักพักหนึ่งแล้ว
ที่ on air วันที่สี่สิงหานะคะ
ประมาณเดือนนิด
อี พีแรกนะคะ
อ๋อ
มาดูกันเยอะๆนะ
เราเราเพิ่งเห็นเนี่ย
ๆนี
เย้ แต่ความสดใส
น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใดๆคือบัตเตอร์แบร์สาวกเดียวกัน
ใช่
น่ารักสุด
คือสัปดาห์นี้เราไม่มีอะไรดูเราบอกตรงเลยเพราะปิ่นภักดิ์ได้อวสานไปแล้ว
ๆอืม เรารอเสื้อปิ่นภักดิ์อยู่นะคะตอนนี้
ใช่
อืม
เราสั่งไปสองตัว
ของเราตัวเดียว
เราสั่งไปสองตัวเลย
อ่า วันนี้อาจจะแปลกแปลกที่แปลกทางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อย
ใช่ค่ะ
มาดูจอแบบจอบึ้มๆเพื่อความสะใจ
ใหญ่โตมากเลยค่ะจอเขาอะ
ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ น้องเบคน่ารักมาก
สุดๆค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ